บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพระยาชลภูมิพาณิชย์นะครับผมสร้างตั้งแต่ประมาณปี 2466 ปัจจุบันนี้ก็ประมาณเกือบ100 ปี จนกระทั่งมีคุณพิชัยพิทักษ์วรรัตน์นะครับผมท่านได้เป็นสถาปนิกเก่า และท่านก็มองเห็นบ้านหลังนี้ น่าจะทำให้กลับมามีชีวิตชีวาสวยเหมือนดังเดิมได้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เปิดเป็นโรงแรมพญาพาลาโซที่โรงแรมนี้ไหมครับ ก็ที่เป็นอาหารชาววังก็คือเราดูจากคอนเซปต์บ้านปัญญิขันธ์เก่านะครับผมเป็นบ้านที่มีประวัติศาสตร์ และอาหารของแต่ละตัวที่เราเสิร์ฟเนี่ยก็จะมีประวัติศาสตร์ ครับอันนี้จะเป็น appetizer นะครับเป็นรวมของว่างนะครับจะมีกุ้งสโลงนะครับกุ้งสโลงจะอยู่ในยุคของกรุงศรีอยุธยานะครับผมที่พบเห็นมากในเรือสำเภาจีนกับโปรตุเกสคนในยุคนั้นน่าจะมาประยุกต์ทำขึ้นเป็นพวกหมูสโลงได้นะครับผม ครับและอีกตัวก็คือล่าเตียงนะครับ ล่าเตียงข้างนอกจะเป็นไข่ข้างในจะเป็นเหมือนกับไส้หมูสับผัดกับสามเกลือก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับผมแล้วก็พับเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วก็อันนี้จะเป็น หมี่กรอบกระทงทองนะครับผมข้างนอกเนี่ยจะมีความกรอบของกระทงทองแล้วเวลาทานเนี่ยจะตัดกับหมี่กรอบก็คือมีความหวานพล่าเนื้อนะครับผมพล่าเนื้อเนี่ยจะอยู่ในยุคของรัชกาลที่2เช่นเดียวกันก็คือรัชกาลที่2ท่านก็ทรงประพันธ์เกี่ยวกับเหตุชมเครื่องคาวหวานด้วยนะครับตัวนี้เป็นหมูผัดส้มเสี้ยวนะครับเป็น หมูที่ผัดในพริกแกงเหลืองใส่มะเขือเปราะแต่ก็คือมีประวัติ อยู่ในยุครัชกาลที่5ก็คือสมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมานมาลาสีนะครับชนมาศทางเรือก่อนที่จะประทับณวัดส้มเสี้ยวเนี่ยท่านได้กลิ่นหอมของชาวจีนละแวกนั้น กำลังทำพริกแกงชนิดนี้อยู่ ครับท่านก็เลยเหมือนให้พนักงานในห้องเครื่องของท่านน่ะเข้าไปตัดถามถึงพริกแกงชนิดนี้แล้วก็มีส่วนผสมของใบส้มเสี้ยวใบส้มเสี้ยวเนี่ยมีส่วนประกอบของ จะมีทำให้ออกรสชาติเปรี้ยว นะครับแล้วก็บำรุงเลือดนะครับผมอันนี้เป็นแกงรันจวนนะครับผมแกงรันจวนเนี่ยเป็นสูตรดั้งเดิมของหม่อมเจ้าสบายนิลรัตน์นะครับท่านทรงประยุกต์ในการทำอาหารทำขึ้นในวังที่ข้าหลวงมาช่วยกันทำดอกไม้ในวันนั้นเมนูที่เลี้ยงในกลางวันมื้อนั้นน่ะจะเป็นเนื้อผัดพริกสดใบโหระพาอ่อนแต่ก็ไม่ค่อยถูกอกถูกใจของข้าหลวงสักเท่าไหร่หม่อมเจ้าสบายด้วยก็เหมือนกับเสียดายของท่านก็เลยให้พนักงานในห้องเครื่องของท่านเนี่ยนำการแยกเนื้อสดออกแล้วก็ต้มน้ำซุปแล้วก็นำทุกอย่างเนี่ยเทรวมกันแล้วก็ออกเป็นอาหารมื้อต่อไปจนเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อก็คือแกงรันจวนนะครับถึงปัจจุบันแล้วก็ยำทวายครับผมยำทวายตัวนี้เป็นสูตรดั้งเดิมของหม่อมหลวงเนื่องนิลรัตน์อาหารชนิดนี้ดังมากในวัง วังสวนสุนันทานะครับแล้วก็จะมีส่วนผสมของผักลวก7ชนิดนะครับผมข้างบนจะเป็นเนื้อไก่ฉีก ส่วนนี้เป็นน้ำซอสของเขาจะคล้ายๆน้ำฉู่ฉี่แล้วก็จะคล้ายๆน้ำจิ้มไก่สเต๊ะวิธีการทานเนี่ยก็สามารถที่จะราดแล้วก็คลุกเข้ากันหมดแล้วก็ทานได้เลยครับแล้วก็ฉู่ฉี่กุ้งแม่น้ำครับฉู่ฉี่กุ้งแม่น้ำจริงๆอยู่ในยุคของรัตนโกสินทร์ก็คือจริงๆพริกแกงของเราเนี่ยเริ่มแพร่หลายมากขึ้นก็เลยเหมือนกับมันนำมาประยุกต์ทำขึ้นได้เมนูหลายๆอย่างครับอันนี้เป็นหล่นปลาเค็ม อยู่ในยุคของสุโขทัยนะครับผมชาวสุโขทัยในยุคสมัยนั้นเนี่ย วิธีการทานอาหารเขาเนี่ยเป็นทานอาหารที่แบบง่ายๆเรียบๆง่ายๆก็คือสามารถที่ใส่กะทิ นะครับต้มไปให้งวดแล้วก็สามารถที่จะใส่ปลาเค็มใส่เนื้อปูแล้วก็ทานกับผักเคียงสดหรือว่าเป็นไข่ที่ชุบทอดอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นผัดผักรวมจริงๆผัดผักตัวนี้เราได้วัฒนธรรมในการทำอาหารของคนจีนนะครับตั้งแต่สมัยประมาณกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเราได้วัฒนธรรมการทำอาหารอยู่แล้วก็คือการที่เราผัดในน้ำมันท่วมๆในกระทะแล้วก็คนไวๆอย่างเงี้ยนะครับผม